กลับมาติดตามรู้ทันประเทศไทยในช่วงสุดท้ายกันนะคะ เราจะไปสัมภาษณ์ดรสุรพลศรีวิทยารองคณบดีคณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรังสิตในประเด็นข้อกฎหมายกันนะคะ ตอนนี้ดรสุรพลอยู่ในสายแล้ว ดรสุรพลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณกิติมาสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ทราบพอจะทราบเหตุการณ์ใช่ไหมคะ หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ครับ สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับครับผม
ใช่แล้วค่ะอาจารย์ ค่ะ อาจารย์คะเรียนถามเลยว่าแล้วตกลงแล้วเนี่ยประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถออกไปรณรงค์หรือว่าออกไปใช้สิทธิ์ในการที่จะเชิญชวนใครให้ไปเลือกใครหรือไม่เลือกใครหรือไปแจกรณรงค์เกี่ยวกับการเลือกตั้งได้ไหมคะอาจารย์
ถ้าดูจากในต่างประเทศเปรียบเทียบนะฮะ
ค่ะ
ผมก็ดูว่าประชาชนเขาก็ก็มีรณรงค์ได้เนี่ยฮะอย่างในอเมริกาหรือว่าในยุโรปแถบยุโรปนะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับเพียงแต่ว่าการรณรงค์ก็ต้องเป็นไปตาม กฎระเบียบอะไรของทางกกตเขาอะนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วในส่วนของในส่วนของผู้ที่ออกไปรณรงค์เนี่ยเขาประกาศเปรี้ยงเลยได้ไหมคะว่าเขาสนับสนุนคนนี้แต่ไม่สนับสนุนคนนี้เพราะพฤติกรรมที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ฮะ อ่า ก็ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็ควรจะรณรงค์สนับสนุน คนนั้นคนนี้จะจะไม่สนับสนุนใครเนี่ยมันก็คงรณรงค์ไม่ได้มั้งถ้าถ้าจะพูดแบบตรงไปตรงมานะ
ค่ะ
ฮะ
คือชี้ชัดไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเอาพฤติกรรมที่เคยเกิดขึ้น แล้วออกไปออกไปบอกประชาชนอย่างนี้ทำได้ไหมคะอาจารย์อย่างเช่นในแผ่นค่ะ
ครับ ครับ ก็ในลักษณะถ้าเป็นข้อมูลแล้วที่มันเป็นข้อเท็จจริงนะไม่เป็นไม่ใช่เป็นการใส่ร้ายป้ายสีกันนะครับ
อ่า ค่ะ
เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบได้เปรียบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อือฮึ
ก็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 น่าจะรณรงค์ได้ครับผม
อืมอย่างเช่นเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ปราสาทพระวิหารเหตุการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นอะไรยังไงค่ะ
ครับ ครับผม ซึ่งซึ่ง ฮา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 ซึ่งมันเป็นข้อเท็จจริงอ่ะที่เกิดขึ้นจริง
อ่าฮะ
ก็ย่อมได้นะครับ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วอาจารย์มองเอ่อพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มากระทำวันนั้นเนี่ยค่ะอาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ก็อยู่ที่ว่าที่จับนักศึกษาเนี่ยนอกมหาลัยหรือในมหาลัยอะครับพอดีผมผมช่วงนี้ยุ่งกำลังทำหลักสูตรปอเอกอยู่นี่กำลังนั่งแก้ไขอยู่เนี่ยฮะ <laughs> ก็
เป็นเป็นการจับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปค่ะอาจารย์
ก็เอ่อ ให้ ให้ข้อมูลให้ข้อมูลผมนิดนึงได้ไหมเขาเขาจับตรงบริเวณไหน
เป็นการ เป็นการจับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปนะคะจับบริเวณไหนคะ
นะฮะ
จากป้อมเลยฮะป้อม
จากป้อมเลยค่ะอาจารย์
เหรอฮะ
ป้อมของอาจารย์เลยค่ะ
เอ๊ะถ้าจากป้อมนี่มันมันมันก็ไม่ถูกนะ
ป้อมทางเข้าเลยค่ะอาจารย์
แล้ว ไม่ไม่แล้วก็มีหมายจับหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
อ่ะถ้าไม่มียิ่งยิ่งยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย
นอกเครื่องแบบด้วยค่ะอาจารย์
นอกเครื่องแบบด้วยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะมากันยี่สิบคนเลยค่ะ
โอ้น่าเกลียดมาก เพราะว่าในสมัย
อืม
ทรราชที่เป็นเผด็จการทหารนี่นะ
ค่ะ
สมัยผมเนี่ยนะ
ค่ะ
ตำรวจหรือทหารเนี่ยยังเข้ามาในบริเวณมหาลัยไม่ได้เลย
เหรอคะ
นะฮะในสมัยผมก็มีถ้าผมจำได้ตอนผมอยู่ปีสามเนี่ยมันก็มีกรณีทุจริตของที่ดินที่ไปทำประโยชน์ที่บริเวณสยามสแควร์ของจุฬา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีนักศึกษาเนี่ยเดินขบวนขับไล่
อือฮึ
ท่านอธิการบดีกับกับ รองคณบดีซึ่งมาจากคณบดีคณะสถาปัตยกรรมที่มันมันดูแลในเรื่อง
ค่ะ
การก่อสร้างหรืออะไรแถวสยามสแควร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มันมีข้อมูลว่าทุจริตจริงนะฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็เป็นตอนนั้นก็คือท่านจอมพลประภาสก็มาเป็นอธิการบดีของจุฬาส่วนธรรมศาสตร์ก็ท่านจอมพลถนอม
ค่ะ
คล้ายๆกับว่ามามามาคุมนักศึกษาน่ะแต่แต่โดยโดยอันนี้อันนี้ไม่ใช่เฉพาะหลักของประเทศไทยอย่างเดียวนะหลักสากลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าความเป็นอิสระทางวิชาการ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะหลักนี้อย่างเดียวนะฮะในกรณีที่ ตำรวจจะเข้าไปค้นหรือไปจับอะไร แม้แต่ในบ้านของคุณกิติมาน่ะ
ค่ะ
ยังต้องมีหมายศาลมาเลย
อืม
<laughs> หมายจับหรือหมายศาลหมายค้นน่ะ
เออ ค่ะ
รวมทั้งหมายค้นด้วยนะการค้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ แต่นี่เขามาจับตัวเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปจากป้อมเลยอะค่ะอาจารย์แล้วก็เอาไปสอบปากคำแล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็
ครับ ฮะ ครับครับครับ
ให้มีการลงบันทึกประจำวันเซ็นลงบันทึกประจำวันด้วยค่ะอาจารย์ทำได้ไหมแบบนี้
ฮะ ครับ ฮะ อ๋อถ้าถ้าอย่างนั้นยิ่งยิ่งยิ่ง ผมผมดูว่ามันเขาก็ไม่อยากให้มีหลักฐานแล้วมั้ง
ค่ะ
ความจริงในกรณีอย่างนี้ฟ้องได้นะ
ฟ้องกลับได้ใช่ไหมคะ
ฟ้องได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ
อ่าฮะ
คือตอนนั้นถ้ามีคนรู้กฎหมายหน่อยก็เอ่อก็จริงๆแล้วเข้าเข้ามาจับไม่ได้แล้วเราหมายความว่าจะถ้าจะจับแล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจใช่ไหมฮะ
ต้องมีหมาย อ่าฮะ ค่ะ
ต้องต้องมีต้องมีหมายหมายจับหมายค้นนะ
ค่ะ
พวกจะค้นเอกสารหรือจะค้นอะไรเนี่ย
อืม
คืออันนี้เป็นเป็นผลจากรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
ที่เราปรับปรุงว่าอยู่ดีๆไม่ใช่ว่าอาจจะเข้ามาค้นมาจับแล้วก็มันเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพ ส่วนบุคคลด้วย
อืม
ในกรณีนี้เนี่ยสองเด้งนะฮะนอกเหนือจากทางด้านสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลแล้วก็เจ้าหน้าที่รปภเนี่ย
ค่ะ
รวมทั้งในกรณีความเป็นหลักความเป็นอิสระของมหาวิทยาลัย
อืม
มันก็เป็นการ คุกคามข่มขู่นะแบบเนี้ย
ค่ะ อย่างนี้ทางมหาวิทยาลัยเอาเรื่องได้ไหมคะอาจารย์
ก็ ก็คิดผมคิดว่าน่าจะเอาน่าจะได้นะแต่นี้เขาเขาก็ไม่ได้บันทึกประจำวันอะไรลงเป็นหลักฐานนะ
ค่ะ ค่ะเขา
แต่ว่ามันมีมันก็มีพยานบุคคลรู้เห็นนี่ใช่ไหม
ค่ะ
ที่มาจับไปแล้วก็หมายความว่ามาจับมายึดใบปลิวอะไรด้วยใช่ไหม
อืม ก็มาจับมาจับใบปลิวไว้ไหมคะจับใบปลิวคือจับไปทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์
เหรอฮะ
อ่าฮะใช่ค่ะแต่ว่าแต่ว่าดิฉันถามคนที่เจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งที่ไปในเหตุการณ์ด้วยเป็นเป็นหัวหน้า
อืม
ส่วนรักษาความปลอดภัยเนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้มีการถามถึงเนื้อหาข้างในเลยนะคะอาจารย์
ครับ ครับ
เขาถามถึงว่าใครเป็นเจ้าของใครเป็นคนพิมพ์ไอ้แผ่นพับใบปลิวอันนี้ขึ้นมาแต่ไม่ได้มีการพูดถึงเนื้อหาชี้แจงเลยว่าที่จับมาเนี่ยเพราะว่าเนื้อหามันเป็นอะไรยังไงไม่มีการพูดถึงเลยค่ะอาจารย์
อ่า อันอันนี้อันนี้ผมว่ามันมันผิดปกติละแล้วก็ผมมีข้อสังเกตว่าในกรณีที่จะจับหรือจะยึดเอกสารหรือแม้แต่หรือป้ายอะไรเนี่ยต้องต้องเป็นกกตยื่นฟ้อง
อืม
<laughs> ยื่น
ค่ะ
ยื่นร้องต่อตำรวจนะ
อือฮะ
ไม่ใช่อยู่ดีตำรวจ
จะมาจับได้เลย
มีอำนาจใน ในในเรื่องของของการเลือกตั้งนะใช่ไหมครับ
ค่ะ อือฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าจะดำเนินการฟ้องร้องกลับได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ผมคิดว่านะ
แล้วก็มี <coughs> มีในส่วนของท่านหนึ่งอะค่ะที่เป็นเป็นคนที่เอาใบปลิวมาฝากเอาไว้คุณสมภพดอนดีอะค่ะอันนี้ที่บ้านก็ถูกทางโทรตำรวจเนี่ยโทรศัพท์ไปคุกคามทั้ง
ครับ อ่า
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็รวมถึงบ้านตามทะเบียนบ้านด้วยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะอาจารย์อันนี้จะจะดำเนินการยังไงได้บ้างคะ
อ่า อ่า ก็อันนี้ก็ผมว่ามันมันฟ้องได้นะมันมีมูลอยู่อ่ะเพราะว่ามันเป็นการคุกคามเสรีภาพส่วนบุคคลอ่ะใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะอือฮะ
อ่าในกรณีคือคือตำรวจจะไม่ผิดถ้ามีหมายศาลมานะ
อืม ค่ะ
ไม่ผิดเลยเขาทำได้
ค่ะ เรื่องนี้ถ้าเกิดถ้าจะทำได้จริงเนี่ยมันต้องควรจะเป็นหน้าที่กกตไปแจ้งความก่อนถูกไหมคะอาจารย์
อืม ใช่ใช่ใช่แล้วก็ตำรวจก็พอกตแจ้งความก็ก็เอา ที่ที่ทางกตแจ้งหรือร้อง
อือฮึ
ทางตำรวจเนี่ยก็ต้องไปขอหมายหมายค้น
อืม อืม
หมายศาล
ค่ะ
นะครับ แล้วแล้วในในกรณีจะจับกุมต้องมีหมายศาลนะฮะ
ค่ะ
อยู่ดีจะจับกุมไปโดย ประชาชน บุคคลธรรมดาสูญเสียอิสรภาพไม่ได้
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยค่ะ ควรจะปฏิบัติยังไงบ้างคะอาจารย์
อ่า ก็ผมว่าก็น่าน่าจะต้องเก็บรวบรวมหลักฐานแล้วก็น่าจะยื่นฟ้องอ่ะผมว่านะ
ค่ะ ถ้ามีหลักฐานไม่ดิฉันไม่แน่ใจว่าตรงบริเวณทางเข้ามหาลัยมีกล้องวงจรปิดไหมคะ
ฮะ เออเออน่า
มีจับภาพได้ไหมคะ
ฮะฮะฮะ
เอาตรงนั้นไปจัดการน่าจะได้ไหมอาจารย์
ได้ได้ถ้ามีกล้องวงจรปิดนะแล้วก็เออมันมีเหตุการณ์แล้วก็อีกอย่างนึงคือพยานบุคคลน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเออมันก็ต้องมีพยานหลักฐานนะถ้าจะจะจะฟ้องกลับนะฮะจะเออจะฟ้องนะ
ใช่ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
เราเราเราไปสอบสวนเขาไม่ได้ตั้งข้อหาอะไรใช่ไหมเขาตั้งข้อหาหรือเปล่า
ตอบอาจารย์ได้เลยค่ะ
ข้อข้อหาข้อกล่าวหาไม่ได้ครับ
เขาเขาหาข้อกล่าวหาไม่ได้ค่ะอาจารย์เหมือนกับเจ้าหน้าที่ที่ไปบอกว่าแค่ลงบันทึกประจำวันว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วก็ให้เซ็นชื่อ
ครับ
มีลงลายนิ้วมือไหมคะ
อ่ะ
ไม่มีรอยเอ่อเป็นเซ็นชื่อกำกับ
เซ็นให้เซ็นชื่อกำกับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงขึ้นเหมือนลงบันทึกประจำวันนะคะอาจารย์
อ๋อแค่มันลงบันทึกประจำวัน
ค่ะ
อืม อืมก็
แต่ไม่มีเจ้าทุกข์นะครับ
แต่ไม่มีเจ้าทุกข์นะคะอาจารย์
ก็นี่ไม่มีเจ้าทุกข์นี่ไงเอาก็เราเข้าเหตุผลอะไรมามาจับกุมไปสอบสวนนะใช่ไหมในเมื่อไม่มีเจ้าทุกข์ใช่ไหม
อืม ค่ะ
ในกรณีเจ้าทุกข์เนี่ยมันก็ต้องเป็นกกตหรือไม่ก็หมายความว่า
มีคนไปร้อง
ฝ่ายที่ได้รับความเสียหายจากการแจกใบปลิวอะ
อ่า อ่าฮะ
ในกรณีนี้ก็อาจจะเป็นพรรคคู่แข่งหรืออะไรเนี่ยใช่ไหมที่เขาเสียหายเนี่ยที่เขาไปไปแจ้งความใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ตำรวจเป็นเจ้าทุกข์เองได้ไหมคะอาจารย์อย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ได้
ก็ตำรวจเขาเลือกข้างแล้วอาจารย์เขา
จะ ไม่ไม่ไม่ตำรวจจะเป็นเจ้าทุกข์หมายก็หมายความว่าจะตำรวจลงเลือกตั้ง
เอาตำรวจลงเลือกตั้งไงอาจารย์ไม่เห็นเหรอ
ก็อาจจะต้องเป็นผู้ว่าน่ะใช่ไหมที่เป็นเจ้าทุกข์อ่ะใช่ไหมเขาได้รับความเสียหายจากการรณรงค์หาเสียงแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการที่
ค่ะ อืม
นักศึกษาเนี่ยเอาข้อมูล ว่าไม่ให้ลงคะแนนเสียงให้เขาอ่ะใช่ไหม
ค่ะ อืม
อ่า
แต่ประเด็นที่ตั้งข้อสังเกตกันตอนนี้ก็คือหนึ่งไม่มีเจ้าทุกข์ไปร้องสองไม่มีหมายมาจับและสามคือไม่ได้มีการพูดถึงตัวเนื้อหาเลยอะค่ะอาจารย์
ไม่มีใช่ ก่อนจะจับเนี่ยก็ต้องมีหมายค้นก่อนนะนะ
อือฮึ อืมเพราะฉะนั้นเรายุให้ฟ้องกลับใช่ไหมคะอาจารย์
ฮะฮะควรจะนะเพราะว่า
อาจารย์มองปรากฏการณ์ตรงค่ะอาจารย์มองปรากฏการณ์ตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
เพราะว่าที่ตำรวจเข้ามามอรังสิตนี่มันไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหม ก่อนหน้านั้นก็เคยมีแต่
เคยมาไหม
เคยครับ
แต่แต่ผมเข้าใจว่าทางมหาลัยก็อะลุ่มอล่วยอาจจะเป็นว่าไม่อยากจะมีเรื่องกับตำรวจละมั้งหรือไง
เข้ามา ค่ะเคยเข้ามาไหมคะ
เคยครับผม
เข้าเข้ามาทำอะไรคะตอนนั้น
เข้ามาช่วงนั้นสันติบาลสองคนครับ
ช่วงไหนคะช่วง
ช่วง
อ๋อช่วงที่
ที่ประชุมกันเลยครับ
ประชุมของนักศึกษา
นานหรือยังคะ
ที่นะ
อ๋อ เออเป็นตอนนั้นเป็นช่วงชุมนุมทางการเมืองแล้วมีการรณรงค์เหมือนกันที่จะเข้าร่วมกับองค์การพิทักษ์สยาม
อือฮึ อ๋อของเสยอ้ายตอนนั้นอ๋อ
ครับใช่ครับใช่ใช่
อ๋อของเสียอ้ายใช่
อ๋อ
ครับ
ไหมฮะ
ใช่ครับ
มีสันติบาลเข้า
เข้า
มี
มา
มาสอง
ครับผม
สันนิบาตเข้ามาสองท่าน
คน
สันติบาลเข้ามาในมหาลัยเลยเหรอฮะ
ครับ
ครับเข้าไปในห้องประชุมเลยครับ
ครับผม
เขาจะมาเข้าชุมนุมด้วยหรือเปล่า
อ๋อเข้าไปในห้องประชุมโอ ก็ขนาดสมัยอาจารย์เป็นเป็นนิสิตอยู่ที่จุฬานะในยุคนั้นเนี่ย เป็นยุคเผด็จการทหารด้วยนะฮะ
อือฮะ
ก็คือถ้าไม่มีหมายเข้ามาเนี่ยคุณจะเข้ามาในบริเวณมหาลัยไม่ได้นะเพราะว่ามันจะละเมิดไอ้หลักความเป็นอิสระทางวิชาการของมหาวิทยาลัยอ่ะ
อืม อืม
ถ้าถ้าสมมติอ่าสมสมมติมีนักศึกษาเนี่ย สูเสพยาเสพติดก็ต้องมีหมายค้น
ค่ะ
หมายจับอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
แล้วแล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องการเมืองนะยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย
ค่ะ
เพราะว่า นักศึกษาสามารถแสดงความคิดเห็นทางการเมืองโดยอิสระเสรีในในมหาวิทยาลัย
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ยกเว้นในกรณีสมัยผมเนี่ยก็คือเรื่องเรื่องคอมมิวนิสต์ที่มันมีกฎหมายคอมมิวนิสต์อยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีข้อยกเว้นอยู่คณะเดียวก็คือคณะรัฐศาสตร์จุฬา
อือฮึ
ที่ให้สอนลัทธิคอมมิวนิสต์ได้แต่ว่าคณะอื่นนี่ไม่ได้เลยแล้วก็รวมทั้งที่ธรรมศาสตร์เขาก็ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ อาจารย์เพราะฉะนั้นค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นเราก็สอนมีการเรียนการสอนเฉพาะทางด้านทฤษฎีนะฮะ
อือฮึ
เป็นด้านทฤษฎีการเมืองปรัชญาการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อาจารย์เพราะฉะนั้นดิฉันทราบแล้วแหละว่าอาจารย์ควรจะต้องให้ความรู้ทางด้านกฎหมายสำหรับน้องๆนิสิตหรือว่าเจ้าหน้าที่ณปัจจุบัน
เจ้าหน้าที่ด้วย
ใช่ค่ะเพราะ
คือคือในกรณีที่เขาจะจะเข้ามาเนี่ยเราเราเราขอขอดูหมายค้นหมายจับ
อืมอืม
ที่จะเอาไปสอบสวนนะใช่ไหมแล้ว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 อีกอันหนึ่งก็คือว่าข้อหาอะไรนะฮะต้องต้องมีข้อหานะอยู่ดีๆมาจับตัวไป
ค่ะ อืม อืมอืม อาศัยช่วงช่วงชุลมุนไงคะอาจารย์
อยู่ดีๆมาจับตัวไปเฉยๆได้ไงอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
อันอันอันนี้ไม่ต้องเอาเรื่องว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องการเมืองนะเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เรื่องเรื่องสมมติความผิดฐานทะเลาะเบาะแว้งกันตีหัวกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
หรือขับรถชนแล้วก็เรา ชนคนบาดเจ็บแล้วก็เราขับรถหนีอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
เราเราก็ไม่ไปดูแลเจ้าทุกข์อย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม
ก็อาจจะ แต่ ยกเว้นในกรณีที่เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าอย่างนั้นอาจจะไม่ต้องมีหมายความว่าเป็นความผิด ที่สำเร็จเฉพาะหน้าอย่างเงี้ยเขาเขาเขาตรวจค้นได้
ค่ะ
โดยที่ไม่ไม่ต้องมีหมายค้นหมายจับนะฮะ
อืม
อย่างเช่นเห็น คนเนี่ย ทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
หรือคนกำลังจะข่มขืนผู้หญิงอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันอันนั้นเนี่ยไม่ต้องมีหมายไม่เกิดรอหมายก็ข่มขืนเสร็จพอดี ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
ในกรณีเฉพาะหน้าเนี่ย นะครับ
ได้ค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ตรงนี้ต้องฝากอาจารย์ไว้นะคะว่าบางทีต้อง
นะ ครับผม
ต้องให้เรื่องความรู้ทางด้านกฎหมายด้วยเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วประชาชนไม่รู้กฎหมายเจ้าหน้าที่ว่ายังไงต้องทำตามหมดทั้งๆจริงๆแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองได้นะคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับครับครับ
ได้ค่ะ
ในกรณีถ้ามาแบบนี้เนี่ยต้องขอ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 สอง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 ประการ
ค่ะ
ประการก็หนึ่งก็คือหมายค้นหมายจับ
หมายค้นค่ะ
สองข้อหาข้อหามันต้องมีการตั้งข้อหามา
อืม
อันที่สามก็คือใครเป็นคนร้องทุกข์ใช่ไหมใครเป็นคนแจ้งความนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณดรสุรพลมากนะคะ
นะ ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สำคัญเลยนะคะอาจารย์ชัยวัฒน์ว่าถ้าเราไม่รู้ข้อกฎหมายเนี่ยเราก็จะไม่มีไม่รู้สิทธิ์ว่าเฮ้ยเรามีสิทธิ์อะไรได้บ้างที่จะปฏิบัติต่อเจ้าหน้าที่ยังไงอันนี้คงจะต้องเป็นงานของไม่รู้อาจจะทางทางน้องๆหรือว่าใครก็ตามที่ต้องให้ความรู้แง่มุมด้านกฎหมายด้วย อาจารย์จะดำเนินการกลับยังไงไหมคะ
คือ คือคือเราก็เป็นคนแบบนี้นะคือว่าเราก็ไม่อยากจะมีเป็นเรื่องกับใครนะนี่เพราะอยากยิ่งกับคนที่มีอำนาจ
อืมอืม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาคุกคามในเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชน มาโกงชาติบ้านเมืองมาทำร้ายบ้านเมืองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราไม่เราไม่ได้ยอมนะครับ
อืม อืม
ไอ้ตอนนี้ในการเมืองเพราะว่าอย่างนี้มันมีหลายปัญหาอยู่แล้ว
อืม
เราก็คงจะ ทำเป็นเรื่องๆไป
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือเราต้องการที่จะ ป้องกันในเรื่องของประชาธิปไตยจากระบบเผด็จการ เราก็มุ่งไปในเรื่องของการเลือกตั้ง
อืม อืม
ผู้ว่ากทมนี่เป็นอันดับแรกก็เราจึงถึงได้รณรงค์ออกไป
อืม
เพราะมันเห็นเข้าลางนะฮะเข้าลางของการเป็นเรื่องของเผด็จการ จึงอยากจะย้ำนะครับที่อาจารย์สุรพลนะฮะ ศรีวิทยานี่ครับผมคิดว่าก็คงเป็นเป็นรุ่นใกล้ๆกับผมเนี่ยจริงในสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
ในในเรื่องของว่าเป็นเผด็จการทหารเนี่ย ก็โอเคเราไม่ชอบแต่มันมีการกระทำหลายๆอย่างที่ ไม่ถูกต้องนะ
อืม
แต่เขาก็ยังเหมือนกับยังให้เกียรตินะฮะให้นักศึกษาการโกงการอะไรต่างๆเนี่ยถึงแม้มันจะมีบ้างแต่ว่ามันไม่ได้มีการโจ่งแจ้งแบบเหมือนกับในสมัยนี้ แต่ตรงนี้เอาเราเรียกระบบประชาธิปไตย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นการใช้อำนาจเนี่ยนะ ไม่แตกต่างกว่าเผด็จการทหาร
อืม
นั่นก็คือว่ารูปแบบมันก็เป็นเผด็จการ แล้วก็สำคัญคือมันยิ่งหลอกลวงประชาชนได้พอเป็นประชาธิปไตยแล้วเลือกตั้งแล้ว แต่ระบบการเลือกตั้งในทั่วโลกเนี่ยมันหมายความว่าคุณเลือกตั้งไปเนี่ยนะครับคือคือก็แบบที่ของหลายคนที่พูดนะคือว่า เราเป็นเจ้าของบ้านนะ เราเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยไปทำหน้าที่แทน
ค่ะ
แต่ไม่ใช่คุณไปทำหน้าที่เป็นเจ้าของบ้าน
อืม
อันนี้มันต่างกันแต่ตอนนี้ระบบพรรคการเมืองระบบการเลือกตั้งของเราตรงนี้ระบบสภาของเราตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่า เมื่อ ได้ได้รับการเลือกตั้งมาไปเขาสามารถจะไปทำอะไรก็ได้นะจะไปทำลายประเทศจะปล้นชาติขายชาติแข่งแผ่นดินก็ได้อันนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ แล้วเขาก็เอาเศษเศษมาเป็นลูกวิชานิยมมาแต่ว่าไอ้ตัวทั้งหมดเนี่ยก็ไปเหมือนกับที่สมัยก่อนนะคือว่าเขาบอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยคือว่า พวกโจรผู้ร้ายเนี่ยมันขโมยควายไป
ค่ะ
พอขโมยควายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับพอถึงเลือกตั้งมาทีก็เอาเนื้อควาย
มาแบ่ง
เป็นชิ้นๆมาให้กับชาวบ้านชาวบ้านก็ดีใจไป
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับคือว่า เมื่อเขาเขาเอาเงินมาแจกเรานะฮะใช้อำนาจให้เราเอานู้นอันนี้ไปแต่ว่างบประมาณของประเทศในตอนนี้นะสมัยก่อนมันเป็นแค่ประมาณหลักแสนล้านนี่มันสองแสนล้านแล้วก็ทำอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยซึ่งทำให้นักเศรษฐศาสตร์หรือทางด้านพวกนักเศรษฐก็เป็นห่วงว่าเนี่ยมันจะเป็นวิกฤตของประเทศนะนอกจากวิกฤตการเมืองแล้วเป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจวิกฤตทางการเงินการคลังเนี่ยทำให้ประเทศชาติวิบัติล่มจมซึ่งมันมีตัวอย่างมาแล้วในหลายประเทศโดยเฉพาะนโยบายประชานิยมและการใช้อำนาจเผด็จการ
อืม ค่ะ
ก็ขอฝากให้พี่น้องว่าในเงื่อนไขโอกาสของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมตรงนี้เนี่ยเราจะได้ให้คำตอบกับคนที่ใช้อำนาจกับประชาชนผมคิดว่าไอ้นี่ก็เป็นสิทธิประชาธิปไตยได้เต็มขั้นครับ
อืม แต่ว่าทางสถาบันก็ยังจะมีการรณรงค์ต่อไป
ครับเรารนต่อไปครับเราไม่หยุดก็มันปิดปากไม่ได้นะครับ
ทางด้านของตัวแทนนักศึกษาบ้างดีกว่า มีอะไรจะฝากถึงเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าในวันที่สามมีนาคมนี้ไหมคะ
ก็ ถ้าเป็นจากใจจริงผมนะครับก็คือว่า สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองครับของผมสนับสนุนเต็มที่ครับเพราะว่าพรรคการเมืองพรรคไหนก็เหมือนกันหมดนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าใครมาเป็นก็เหมือนกันเราหาคนรุ่นใหม่ไฟแรงมาดีกว่าครับ
อืม แล้วฝากอะไรถึงเพื่อนๆ เรามีสิทธิ์เลือกตั้งหรือยัง
อ๋อของผมไม่ได้อยู่เขตนี้ครับ
ไม่ได้
<laughs>
<laughs> เขาเรียกเป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกัน
ครับผม
<laughs> ฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่รุ่นราวคราวเดียวกับเราเนี่ยที่จะไปใช้สิทธิ์บ้างคะ
ก็ไปใช้สิทธิ์กันเถอะครับเพราะว่า
อืม
เราจะเลือกใครก็เลือกได้ครับตามที่เราต้องการครับเพีเพียงแต่ว่าเลือกคนที่ของเขาเข้ามาบริหารงานได้ดีกว่าครับ
อือฮึ ค่ะเพราะฉะนั้นเชิญชวนทุกคนนะให้ไปใช้สิทธิ์ทางด้านคุณสมภพล่ะคะมีอะไรจะฝากถึงในวันที่สามมีนาคมที่จะไปเลือกตั้งนี้บ้างไหมคะ
ครับผม
ก็อยากอยากให้ทบทวนนะครับ เอ่อทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ รัฐบาล ชนะการเลือกตั้งเข้ามาใช่ไหมครับ แล้วก็ทำตัวเหมือนกับเป็นเจ้าของประเทศ
อืม
ใช้อำนาจตามใจชอบ และยิ่งเหตุการณ์เนี่ยที่มาทำกับผมเนี่ยผมว่ามันเกินอำนาจขอบเขตของเขาอยู่แล้วซึ่งมันเป็นมันเป็น ประจักษ์ได้คือทุกคนเห็น
ค่ะ
ผมดูการกระทำของ รัฐบาลนี้มาตลอดเช่นกลไกในรัฐสภาผมไม่เคยเห็นนายกคนนี้เข้าไปตอบกระทู้
อืม
แล้วผมก็เห็นว่าเขาจะเอา คุณพงศพัฒน์เนี่ย มาเป็นตัวแทนเข้าไปนั่งบริหารในกรุงเทพ ผมคิดว่าเขาต้องเป็นคนลักษณะเดียวกันเขาถึงชอบกันเองเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ผมอยากให้คน คนรุ่นใหม่เนี่ยพิจารณาเยอะๆหน่อยว่าใครคือคนที่เหมาะสมใครคือตัวแทนของเราที่จะเข้าไปบริหารกรุงเทพครับ
อืม แล้วทางด้านของคุณสมบูรณ์ล่ะคะ
ครับก็
ฝากเรื่องการเลือกตั้งเลย
ฝากพี่น้องกรุงเทพนะครับพอดีผมอยู่จังหวัดปทุมนะครับ <laughs> ก็เลยโดน
<laughs>
ก็ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่มีสิทธิ์ในกรุงเทพนะครับก็อยู่จังหวัดปทุมธานีนะฮะ
ค่ะ
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกรุงเทพมหานครนะฮะ ก็เลือกคนดีนะครับเข้าบริหารกรุงเทพมหานคร ครับ
อืมอาจารย์คะฟังจาก น้องๆพูดเนี่ยค่ะมันก็แยกกันไม่ออกจริงๆนะคะสำหรับการเมืองโดยเฉพาะยิ่งการเมืองของกรุงเทพมหานครกับการเมืองระดับชาติผลมันจะออกมาแล้วแหละโอเคว่ามันมันอาจจะไม่ได้โอ้ฟ้าถล่มดินทลายแต่ว่ามันจะมีผลสำคัญ ในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้อาจารย์กังวลอะไรตรงนี้ไหมคะ
ครับก็ค่อนข้างเป็นห่วงเพราะว่าตอนนี้ ทางรัฐบาลนะครับก็ที่จริงเป็นการเลือกตั้งผู้ว่ากทม
อืม
แต่ปรากฏว่าทางรัฐบาลก็ใช้อำนาจถ้าเราไปขึ้นดูรถเมล์นะครับก็มีป้าย
อืม
ของผู้สมัครเนี่ยติดไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
ทั้งๆที่ว่า เจ้าหน้าที่คนโดยสารกระเป๋ารถเมล์ต่างเขาก็ไม่พอใจนะฮะ
รถอ่า อืม
แต่ว่ามันก็ใช้การใช้อำนาจในในในตำรวจก็มีการใช้อำนาจตำรวจ
อืม
ข้าราชการในหลายส่วนเองก็ใช้
อืม
งบประมาณที่มันใช้อยู่ในต่างจังหวัดก็เอามาใช้ในกรุงเทพ
ค่ะ
งบประมาณต่างๆที่ควรจะกระจายไปในการให้การสื่อสารไปก็มาเอามาสนับสนุน หนังสือพิมพ์ที่ เรียกว่าเป็นกระบอกเสียงของเขาอะไรต่างๆเนี่ยไม่ไม่เอ่ยชื่อกันว่ามติชนนะครับก็ก็ดำเนินการต่างๆนี่ออกไปหมด
อืม <laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันแสดงเห็นว่าเขาใช้อำนาจ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะป้องกันในตรงนี้นะครับมันจะต้องคิดเป็นแบบรูปธรรมก็คือว่าถ้าเราไม่ต้องการให้คุณทักษิณนะครับสยายปีกเข้ามานะครับมาคุมเมืองหลวงแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ใช่เพียงแต่ว่าไม่ไม่เลือกเบอร์เก้านะครับ อันนี้ต้องขอโทษคุณพงศพัฒน์นะฮะก็คือว่าโดยส่วนตัวไม่ได้มีอะไรกันนะถ้าทำท่านทำหน้าที่อื่นนี่ก็ยินดีสนับสนุน
ค่ะ อืมอืม
แต่ว่าการที่ท่านมาเป็นหุ่นแล้วก็เข้ามาท่านไม่อิสระในการตัดสินใจครับ
อืม
คนตัดสินใจจริงๆก็ไม่ใช่คุณยิ่งลักษณ์ด้วยก็จะเป็นคุณทักษิณตัดสินใจถ้าท่านได้เป็นผู้ว่ากทม
อืม
มันจะเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือไม่เลือก คุณพงศพัฒน์เบอร์เก้าแล้วเนี่ย คราวนี้เราจะต้องไปดูคนมันถามว่าเราจะไปเลือกเบอร์อื่นได้ไหมคุณเสรีพิสุทธิ์ก็รุ่นเดียวกับผมนะฮะ
อืม อืมอืม
ก็เรียนทวีทาพิเศษเนี่ยผมเรียนเตรียมอุดม
ค่ะ
นะครับทางด้านคุณโกสิทธิ์นะฮะก็เป็นคนที่ดูมีความตั้งใจคุณสุหฤทธิ์นี่ก็ตามเนี่ยแต่เราเลือกเข้าไปเขาไม่ได้ครับ ผมไม่ได้คุยกับทางด้านของ มีน้องนะมีน้องไม่ได้ผมคุยโดยตรงก็ไปคุยกับทีมงาน ของคนเหล่านี้เขาบอกเขาไม่ได้ แต่นี้ถ้าเราเลือกคนเหล่านี้ไปไม่ได้เนี่ยนะครับ นะฮะ มันจะแต่มันจะไปตัดคะแนน
อืม
มันจะเป็นง่ายๆคือมันจะไปตัดคะแนนในส่วนของ คุณสุขุมพันธ์พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งจริงๆหลายๆคนก็ไม่ได้ชอบนะฮะ
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องเอาชาติมาเหนือกว่าความชอบ
อืม
นะผมประทับใจอาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์
ค่ะ
นะครับท่านวสิทธิ์เดชกุญชร
อืม
นะครับอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาเนี่ยก็คือคุณชัยราชวัฒน์ก็คือว่า
ใช่ ที่กล้าเปิดตัวนะคะอาจารย์ เออ
ไปให้เราไปเลือกเนี่ยเราไปเลือกเพราะเห็นว่าเราไม่ต้องการเผด็จการแบบทักษิณเราต้องการรักษาฐานที่มั่นไว้อย่างน้อยสุดจนทำให้คนได้มีโอกาสที่จะต่อสู้กับเผด็จการรักษาประชาธิปไตยรักษาบ้านเมืองไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจเลือกเบอร์สิบหกเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าชอบหรือไม่ชอบ
อืม อืม
หรือการที่จะไม่เลือกพรรคเพื่อไทยนี่ไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นประชาธิปไตยไม่เป็นเผด็จการก็อาจจะพิจารณาอีกอย่างแต่ตัวนี้มันเห็นชัด
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับถ้าเราต้องการป้องกันเผด็จการ เราต้องการประชาธิปไตยเราต้องการรักษาการปกครอง ระบบประชาธิปไตยพระมหากษัตริย์เป็นประมุขต้องไปเลือกเบอร์สิบหกครับ
ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะขอบคุณค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการรู้ทันประเทศไทยในวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะดิฉันกิติมาธารารัตนกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ